เอาละครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่กำลังเป็นที่จับตามองไปทั่วโลกกันเลย นั่นก็คือคลังแสงไฮเปอร์โซนิกของอิหร่านครับ มันเป็นเทคโนโลยีที่ว่ากันว่าสามารถเปลี่ยนดุลอำนาจของโลกได้ในพริบตาเดียวเลยทีเดียว ทีนี้คำถามสำคัญเลยก็คือ แล้วอาวุธตัวใหม่ของอิหร่านเนี่ยมันจะเปลี่ยนเกมได้จริงๆหรอ เดี๋ยวเรามาลองไล่ดูข้อมูลไปพร้อม ๆ กันเลยครับ ว่ามันเป็นยังไงกันแน่ และจุดที่ทำให้เรื่องนี้มันพีคขึ้นมาเลยก็คือ จากข้อมูลที่ออกมานะฮะ นี่ไม่ใช่แค่โปรเจกต์ที่ยังอยู่บนกระดาษอีกต่อไปแล้ว แต่อิหร่านเขาบอกว่ามีขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกเข้าประจำการแล้วจริง ๆ คือพร้อมใช้งานแล้วนั่นเอง โอเคครับ งั้นก่อนอื่นเลย เรามาทำความรู้จักกับพระเอกของเรื่องนี้กันก่อนเลยดีกว่า นั่นก็คือขีปนาวุธในตระกูลที่ชื่อว่าฟัตตาครับ คือในตระกูลนี้นะครับหลักๆ เลยจะมีอยู่ 2 รุ่น ก็คือฟัตตา 1 กับฟัตตา 2 ซึ่งแม้ว่าชื่อจะคล้ายๆกันนะ แต่ข้างในเนี่ยเทคโนโลยีมันต่างกันแบบคนละเรื่องเลย เดี๋ยวเรามาดูกันทีละตัวเลยครับ มาเริ่มกันที่ตัวแรกก่อนเลยครับฟัตตา 1 ตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นผู้บุกเบิกเลย เป็นจุดสตาร์ทของโครงการไฮเปอร์โซนิกของอิหร่านทั้งหมดเลยครับ ซึ่งเขาก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการไปเมื่อปี 2023 นี้เอง คือต้องบอกว่าความสามารถของมันเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะฮะ ความเร็วสูงสุดนี่พุ่งไปถึง 15 มัคพูดง่ายๆก็คือเร็วกว่าเสียง 15 เท่า นึกภาพตามนะครับ แล้วก็ยิงได้ไกลถึง 1,400 กิโลเมตร แต่ว่านะ จุดที่ทำให้มันอันตรายจริง ๆ เลยเนี่ย ก็คือตัวหัวรบของมันครับ ที่ถูกออกแบบมาให้มันสามารถหลบหลีกระบบป้องกันภัยได้หมดเลย ไม่ว่าจะอยู่ในชั้นบรรยากาศหรือนอกชั้นบรรยากาศก็ตาม แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าคิดว่าฟัตต้า1นี่มันสุดยอดแล้วนะฮะ ต้องมาเจอรุ่นที่ 2 ครับ ฟัตต้า 2 อันนี้คือก้าวกระโดดไปอีกขั้นเลย เพราะว่ามันเปลี่ยนไปใช้เทคโนโลยีที่ล้ำไปกว่าเดิมเยอะมาก ที่เขาเรียกว่า Hypersonic Glide Vehicle หรือว่า HGV ลองนึกภาพตามกันนะครับ คือแทนที่จะพุ่งไปตรงๆ เป็นวิถีโค้งแบบขีปนาวุธทั่วๆไปเนี่ยนะฮะ เจ้าตัวเนี่ยมันกลับร่อนครับ มันร่อนเลียบไปตามขอบชั้นบรรยากาศ แล้วก็ที่สำคัญคือมันเปลี่ยนทิศทางได้ตลอดเวลาเลยทำให้พวกระบบป้องกันภัยทางอากาศเนี่ยจับทางไม่ได้เลยครับ ไม่รู้จะไปดักทางไหนดี คือมันคาดเดาเส้นทางได้เลยจริงๆ เรียกว่าเป็นโจทย์ที่ยากแบบสุดๆสำหรับเทคโนโลยีในปัจจุบันเลย แล้วอะไรล่ะที่ทำให้เทคโนโลยีนี้มันถึงได้น่ากลัวแล้วก็รับมือได้ยากขนาดนั้นคำตอบมันอยู่ที่ 2 ปัจจัยหลักๆ เลยครับ ปัจจัยแรกเลยนะฮะ คือเรื่องของความเร็วล้วนๆเลย 15 มัคลองนึกดูนะครับว่ามันเร็วขนาดไหน ถ้าจะให้เห็นภาพชัดๆนะครับ มันคือความเร็วประมาณ 18,500 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คือเกือบ 20,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เร็วกว่าเสียงตั้ง 15 เท่าเนี่ย ซึ่งนั่นก็หมายความว่า โอ้โห แทบจะไม่มีเวลาให้ระบบป้องกันภัยตรวจจับ หรือว่าคิดจะตอบโต้อะไรได้ทันเลยครับ เพราะฉะนั้นหัวใจสำคัญของมันจริงๆ เนี่ย มันเลยไม่ใช่แค่เรื่องความเร็วอย่างเดียวไงครับ แต่มันคือการเอาความเร็วแบบสุดๆ มารวมกับการหลบหลีกที่คาดเดาไม่ได้เลย ซึ่งมันเหมือนกับว่าถูกออกแบบมาเพื่อเอาชนะระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ดีที่สุดในปัจจุบันโดยเฉพาะเลย และที่มันน่าสนใจไปกว่าสเปคทางเทคนิคทั้งหมดเนี่ยนะฮะ ก็คือมันมีข้อมูลออกมาด้วยว่า อาวุธพวกนี้ไม่ได้เป็นแค่ของโชว์ในห้องแลบอีกต่อไปแล้ว แต่ว่ามันถูกเอาไปใช้งานในสนามรบจริง ๆ แล้วด้วย คือหลังจากเปิดตัวครั้งแรกในปี 2023 ใช่ไหมครับ มีรายงานจากแหล่งข่าวอ้างว่า ขีปนาวุธตระกูลนี้ได้ถูกเอามาใช้ในปฏิบัติการจริง ๆ แล้ว ในช่วงปี 2025 ถึง 2026 ซึ่งถ้าเราดูจากไทม์ไลน์เนี่ย จะเห็นเลยว่ามันเป็นความเร็วในการพัฒนาที่โอ้โหน่าทึ่งมาก และนี่คือประเด็นที่โอ้โห น่าจับตามองที่สุดเลยครับ คือมีการอ้างว่าขีปนาวุธตัวนี้เนี่ย มันสามารถเจาะทะลุระบบป้องกันภัยที่ว่ากันว่าสุดยอดอย่าง Iron Dome ของอิสราเอลได้สำเร็จ ซึ่งต้องบอกเลยว่าถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะฮะ นี่มันคือการเปลี่ยนแปลงสมดุลทางทหารครั้งใหญ่ แบบพลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียว เรื่องนี้มันเลยไม่ได้ส่งผลกระทบแค่ในระดับภูมิภาคแล้วนะครับ แต่มันทำให้อิหร่านเนี่ยก้าวขึ้นมาอยู่บนเวทีโลกเลย ในฐานะประเทศที่ครอบครองเทคโนโลยีทางทหารที่สำคัญมากๆ คือการพัฒนาเนี้ยมันเหมือนกับว่าทำให้อิหร่านได้เข้าไปนั่งอยู่ในคลับสุด Exclusive เลยนะฮะ ซึ่งก็คือกลุ่มประเทศชั้นนำแค่ไม่กี่ชาติในโลก ที่มีเทคโนโลยีไฮเปอร์โซนิกอยู่ในมือ ก็คือกลุ่มเดียวกับมหาอำนาจอย่างรัสเซีย จีนแล้วก็อินเดียเลย ดังนั้นความสำเร็จครั้งนี้มันเลยไม่ใช่แค่เรื่องของเทคโนโลยีการทหารเพียวๆแล้วล่ะครับ แต่มันคือการยกระดับสถานะและก็อำนาจต่อรองของอิหร่านในเวทีโลกแบบ โอ้โห ที่ไม่เคยมีมาก่อนเลยก็ว่าได้ คือมันเปลี่ยนสมการอำนาจในตะวันออกกลางไปแบบสิ้นเชิงเลยครับ และบทสรุปจากแหล่งข้อมูลนี้ก็ทิ้งท้ายเอาไว้ได้น่าคิดมากๆเลยนะครับว่า สหรัฐห้ามประมาท ซึ่งมันก็ทิ้งคำถามสำคัญเอาไว้ให้เราคิดกันต่อว่า แล้วโลกของเราจะรับมือกับการเปลี่ยนแปลงดุลอำนาจครั้งใหญ่นี้ยังไงต่อไป